ขอแจ้งปฏิทินวาริชอะคาเดมี่ตั้งแต่วันที่ สาม ธันวาคม สองห้าหกแปด เป็นต้นไปดังนี้ วาริชอะคาเดมี่เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลสกลนครอะคาเดมี่ลีกรุ่นผสม ทั้งทีม A ทีม B ขณะนี้เหลือการแข่งขันอย่างละหนึ่งนัด คือทีม A แข่งวันที่ ห้า ธันวาคม ทีม B แข่งวันที่ สิบ ธันวาคมก็จะหมดภารกิจ วาริชอะคาเดมี่สมัครเข้าร่วมการแข่งขันฟุตซอลลีก พังโคนครั้งที่หนึ่งทั้งทีม A ทีม B แข่ง ห้า ครั้ง ขณะนี้แข่งมาแล้ว สอง ครั้งแข่งทุกวันศุกร์ วาริชอะคาเดมี่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอล เจ็ด คนรุ่น สิบ ปี สิบสอง ปี รายการหอมจัง สว่างเดนดิน โดยจะเริ่มแข่งขันในวันที่ หก ธันวาคม วาริชอะคาเดมี่เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอล เจ็ด คนสำเนียงครับที่ดอนเขือง ต่อจากนั้นภารกิจของวาริชอะคาเดมี่ก็จะไม่รับงานแข่งขันใดๆ เพราะว่าทีมงานจะ ต้องไปเตรียมทีมสิรินธร ชิงถ้วยพระราชทานกรมสมเด็จพระเทพในเดือนมกราคม จะรับงานแข่งขันอีกครั้งหนึ่ง คือเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า จึงแจ้งมาเพื่อทราบ